อ่าฮะ
ก็ได้แล้วก็เราก็ยังมองนอกจากเรื่อง
อืม
growth แล้วเราก็ยังมองเรื่องของ cash flow บริษัทด้วยนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าตัวเลขกำไร ก็เรื่องหนึ่ง cash flow ก็ต้องดีเพียงพอที่จะจ่ายเงินปันผลด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นบางบริษัทอาจจะกำไรดีแต่ไม่ค่อยจ่ายปันผลไปลงทุนเพิ่มนี้
เอ๊ะ
ก็
ก็อาจจะไม่
ใช่ครับ
อืม
ครับเอ๊ะแล้วถามต่อว่าไอ้ตัวกองทุนนี้มันจะมีจ่ายปันผลระหว่างกาลนะ
ใช่ครับ เรากำหนดไว้ว่าจะจ่ายเงินปันผลอย่างน้อยนะครับ
ฮะ
ปีละ1ครั้งนะครับในอัตราไม่ต่ำกว่า
อืม
50% นะครับซึ่ง
ของ
เรากำหนดของกำไรนะครับของกำไรในงวดนั้นๆหรือเราอาจจะจ่ายจากเงินปันผลจากกำไรสะสมก็ได้
อืมฮึอืมฮึ อืม อ่าฮะ
นะครับ
อืม
ค่ะคุณ
ในความตั้งใจเราก็จะจ่ายแล้วก็พยายามจะ จ่ายบ่อยๆที่สุดนะครับแต่
ครับ
อืม
คิดว่าก็เขียนกรอบไว้ไม่ต่ำกว่าปีละครั้งครับ
เอ๊ะผมเข้าใจถูกต้องไหมอ่ะสมมติว่าในค่าเฉลี่ยในพอร์ตการลงทุนเราเนี่ยสมมติบริษัทเขาแต่ละบริษัทมันก็จ่ายปันผลไม่เท่ากันใช่ไหมฮะสมมติว่ามีค่าเฉลี่ยปันผลที่เราได้รับในปีนั้นสมมติว่าเท่ากับ7%ก็เราก็จ่ายปันผลระหว่างการปีละครั้งมาที่7%เนี่ยเหรอ
ครับ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นสูตรตรงอย่างนั้นนะครับเพราะว่ากำไรของกองทุนเนี่ย
ครับ อืม
เงินปันผลที่ได้รับนี่ถือเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของราคาที่เปลี่ยนแปลงไปได้ครับ
ส่วนต่างราคา อ่า
capital gain
อ่าฮะ
เราก็ต้องเอาสองอย่างนี้มารวมกัน
อ๋ออ่าฮะอ่า
แต่แน่นอนครับเวลาเรามีเงินปันผลเนี่ยมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งช่วยนะครับ
ครับ
อย่างปีที่แล้วเรายกตัวอย่างอย่างปีที่แล้วเนี่ยตลาดทั้งโดยรวมเนี่ยติดลบ
อืม
อืม
ประมาณ 0.4 นะครับ
อืมอืม
ถ้าไม่มีเงินปันผลเลยเนี่ยสมมติกองทุนที่ ตาม index เลยนะครับไม่เก่งกว่าไม่แย่กว่าเนี่ยก็คืออาจจะจ่ายอะไรไม่ได้แต่ถ้ามันมี
อืมอืมอืม อืม
dividend เข้ามาเนี่ยนะครับจะเป็น ratio เท่าไหร่ก็แล้วแต่อันนั้นก็จะเป็นรายได้อีกอันหนึ่งซึ่งสามารถจะจ่ายได้นะครับ
ก็หมายความว่าเอาตัวปันผลที่ได้รับบวกส่วนต่างราคาแล้วก็เอามาคิดเพื่อจ่ายปันผล อย่างน้อยที่ว่าอะไรนะ50%
ใช่ครับ 50% ของกำไรในช่วงนั้นนะครับ
อ๋อ ครับครับอืม
บัวหลวงเองเนี่ยจริงๆมีกองทุนอีกอันนึงคือบัวแก้วปันผลอยู่แล้วนะคะขณะที่ถ้าเทียบกับบัวหลวงสิริผลบรรษัทพิบาลเนี่ยก็ลักษณะจ่ายปันผลเหมือนเป็นลักษณะการจ่ายปันผลคล้ายๆกันเนี่ยสองกองนี้มีความต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับ ความต่างของบัวแก้วปันผลกับสิริผลเนี่ยก็คือ บัวแก้วปันผลเนี่ยจะไม่ได้กำหนดว่าจะต้องลงทุนในหุ้นปันผลหรือเปล่า นะครับ
อืม
ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องลงทุนในหุ้นที่มี CG scoring เท่านั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยที่ทางบลจ.บัวหลวงพิจารณาเรื่อง CG scoring เนี่ยเราก็พิจารณาอยู่ในทุกๆกองทุน
ครับ
เพียงแต่ว่ากองทุนบัวหลวงสิริผลบรรษัทภิบาลในกองที่เขียนชัดว่าต้องมีนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เรื่องเงินปันผลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่specific ไปเลยว่าเราโฟกัสเรื่องหุ้นที่จ่ายเงินปันผลนะครับ
อืมอืม
แต่กองทุนบัวแก้วปันผลหรือกองทุนอื่นๆของเราไม่ว่าจะเป็นบัวแก้วเนี่ยก็จะเป็น general นะครับว่าโอเคฉัน
อืมอืมอืม
คิดว่าอะไรดีก็เลือกได้
อืมอืมเอ๊ะแล้วเดี๋ยวถามต่อเรื่องไอ้การจ่ายปันผลระหว่างกาลโดยปกติถ้าแบบนี้มันก็จะทำให้ไอ้ unit มันก็จะปรับราคาลงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับโดยลักษณะของกองทุนรวมเนี่ยเมื่อจ่ายเงินปันผลเนี่ยมูลค่าหน่วยลงทุนก็จะปรับลดลงไปตามเงินปันผลที่จ่ายออกใช่ครับ
อ่า ครับ อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นไอ้ที่จะไปคิดว่าสะสมไป เรื่อยๆแล้วมูลค่าหน่วยลงทุนจะเพิ่ม เยอะๆเปอร์เซ็นต์ปลายทางนี่ก็ไม่ใช่นะกรณีนี้ก็คือได้สองเด้งอืม
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าในฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นจาก
อืม ไอ้ 50% ของกำไรใช่ไหมฮะ
ราคาหุ้นที่ลงทุนด้วยใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าสมมติพอเราคิด ก่อนจ่ายปันผลเนี่ยมีกำไรเท่าไหร่ก็50%มาจ่ายปันผลอีกปันผลก็อีกส่วนหนึ่งของ 50%ของกำไรก็ไปเพิ่มที่หน่วยลงทุนแล้วว่าง่ายๆ
ใช่ครับ ก็ reserve ไว้ใช่ครับแต่ว่าไอ้ 50% ที่พูดถึงเนี่ยคือไม่ต่ำกว่า50ไม่ได้หมายความว่าจะจ่าย
อืม ครับ
50%
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
จะเปิดขายเมื่อไหร่คะ
เราเสนอขายวันที่26 สิงหาคมนี้นะครับถึงวันที่3 เมษายนครับ
ค่ะ
26 มีนาถึง3 เมษาฮะ
แล้วผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ราคาขั้นต่ำเป็นยังไงคะ
ผมว่า จริงๆราคาก็10 บาทครับมูลค่าขั้นต่ำก็แค่1,000 บาทนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับจริงๆแล้วตัวกองทุนบัวหลวงสิริผลบรรษัทภิบาลเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ก็มองว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจก็เริ่มขยับตัวก็อยากลงทุนในหุ้นนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นคนที่เคยลงทุนอยู่แล้วหรืออาจจะยังไม่เคยลงทุนนะครับ
อืมอืม
คนที่เคยลงทุนอยู่แล้วโอเคไอ้ส่วนที่ลงทุนเองก็ว่าไปครับแต่กองนี้นะครับการลงทุนแบบนี้เนี่ย ก็จะดูว่ามันก็ เขาเรียกว่า ระมัดระวังแล้วก็มีอินคัมรายได้เข้ามาเป็นระยะระยะ
ครับ
ครับ
อืมอืม
หรือแม้แต่คนที่อาจจะยังไม่ค่อยลงทุนในหุ้นหรือลงทุนน้อย
อืม
ก็เริ่มลงทุนกับกองพวกนี้ได้นะครับก็จะ
อืม
conservative
เอ๊ะมันจะเหมาะกับกลุ่มที่อาจจะมีเงินหลังเกษียณไหมฮะ
ใช้ได้เลย เหมาะครับเหมาะครับแล้วก็แต่ว่าต้องเข้าใจเรื่องนึงนะครับว่าหุ้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยมันขึ้นได้ลงได้นั่นหมายถึงว่ามันก็กำไรขาดทุนได้
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าวิธีการลงทุนแบบนี้นะครับแล้วนักลงทุนสามารถถือยาวได้นะครับ
อืมอืมฮึ
และไม่ได้ลงทุนมากจนเกินที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ comfortable หรือกระทบกับเขาเรียกว่าฐานะการเงินเนี่ย
อืมอืม ครับ
ผมคิดว่ากองนี้เป็นกองที่เหมาะ
ก็หมายถึงแบ่ง portfolio มาบางส่วนอืมอืม
สิ่งที่ รายการแบ่งพอร์ต สำหรับคนที่เกษียณแล้วอยากได้ cash flow นะครับวันนี้สมมติถามว่าได้ไงโอเคไปซื้อพันธบัตรก็ได้ไปซื้อรถมันได้น้อยไอ้กองพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้โอเคมันมีโอกาสได้มากขึ้นผมก็แนะนำว่าท่านแบ่งเงินสักส่วนหนึ่งนะครับมาลงทุน
อืมอืม แต่มันได้น้อยสิ อืม อืม ครับ ครับ
ในระดับที่ท่านคิดว่า ถ้ามันขึ้นขึ้นลงลงฉันยังหลับสบายนะครับลองลงทุนดูนะครับผมเชื่อว่าเป็น
อืม อืม
กองทุนที่ ให้แผนที่น่าสนใจ
ครับก็คือได้ทั้งปันผลระหว่างปีแล้วก็หน่วยลงทุนที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามระยะเวลาที่ถือไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมอืม
ก็ 26 ถึง 3 เมษายนนี้นะคะ ก็ไป
เอ๊ะแต่ถ้าซื้อแบบสะสมดีไหมหรือว่า
ซื้อแบบสะสมก็ดีครับก็การซื้อสะสมเนี่ยมันจะช่วยอย่างนี้คุณก็คือช่วยให้เราลดความผันผวนเรื่องต้นทุนของเราเปรียบเทียบราคาตลาดแล้วก็ค่อยๆเก็บไปอันนั้นก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
อืม อืม อ่าฮะ อ่า อ่า
แต่ว่าก็
อ๋อก็ได้ทั้งสองทางเลยว่างั้นอืม
ได้ ในเบื้องต้นนะครับกองทุนลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็ลงทุนเป็นก้อนได้แล้วก็สะสมเพิ่มเติมทีหลังก็เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนครับ
อืม อืมอืมเพราะว่ารายการเราเนี่ยมักจะมีเนื่องจากอาจจะมีผู้สูงอายุเยอะ
อืม ค่ะ
มักจะถามบอกว่าเอ๊ะมีเงินหลังเกษียณอยู่เท่านั้นเท่านี้จะไปลงทุนใน
อืม
<laughs>
อะไรดีเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะที่ก็น่าสนใจก็คืออย่างที่ว่าได้ปันผลระหว่างปีด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีหน่วยลงทุนที่มันก็เพิ่มค่าขึ้นไปนะฮะอืม
ครับ ครับ
ก็ใครที่สนใจไปได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาวันที่ 26 นะคะ
ครับ ราคานี่มันจะ 10 บาทเป๊ะเลยป่ะฮะ
ในตอน IPO 10 บาทครับ
อ๋อฮะและอันนี้ก็เป็นกองทุนเปิดเพราะฉะนั้นก็ไปซื้อเพิ่มใน
เพิ่มเติมได้
บลจได้ตามปกติใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาครับ
อืม
เท่าที่ตอนนี้มีข่าวนี้ออกมาเนี่ยนักลงทุนให้ความสนใจมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ
ต้องบอกว่าเขาชอบมากนะครับเพราะว่าพอบอกว่า
อืม
อืม
เราเน้นหุ้นปันผลซึ่งจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอนั่นก็คือชอบอันหนึ่งละ
ครับ
นะครับอย่างที่สองก็คือเรื่องของบรรษัทภิบาลผมก็พูดกับนักลงทุนนะครับตรงๆว่า
อืม อืม
เราอยากลงทุน ในหุ้นหรือบริษัทที่เรา เชื่อว่าเขาจะเติบโตได้ในระยะยาว
ครับ
นะครับแล้วจริงๆแล้วในบริษัทบ้านเราก็มีหลายๆบริษัทนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูว่าโอเควิธีการบริหารเขาเนี่ยนะครับก็มีหลักการวิธีการที่เหมาะสมแล้วเขาก็เติบโตกันจริงๆเราจะไม่ชอบบริษัทที่ปีนี้ดีปีหน้าลุ้นๆอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยอยากจะลงช่วงนั้นนะครับก็เลยเอา
อืมอืม อืม อืม ครับ
เงื่อนไขเรื่องบรรษัทภิบาลเนี่ยเข้ามาใส่ด้วย
อืมเอ๊ะแล้วไอ้ CG Score เนี่ยปัจจุบันมันก็จัดเป็นเรตติ้งของบรรดาบริษัทจดทะเบียนใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็จะมีเรตติ้งนะครับก็1ตั้งแต่มี1ดาว2ดาว3ดาว4ดาว5ดาวนะครับไล่ไปเราจะลงเฉพาะตั้งแต่3ดาว4ดาวและ5ดาวครับ
อ่า อืม อ๋อซึ่งรวมๆกันสักกี่บริษัทฮะ
ประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิด100 กว่าบริษัทนะครับหรือสอง
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
เพราะถ้ามากกว่านั้นผมจำตัวเลขไม่ได้ครับ
แต่ถึงเวลาลงทุนไม่ได้ใส่เข้าไปทั้งร้อยอยู่แล้วก็เราก็เลือกอ่าฮะ
เอาไม่ใช่ครับเราก็ต้องเลือกเรื่อง dividend ด้วยอย่างที่บอกนะครับต้องดูเรื่องของจะบอกว่าอะไรครับ
อืมอืม ครับ
เราดูเรื่องของ cash flow ด้วยแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
อืมอืม
CG Scoring เนี่ยก็เหมือนกับเราพูดถึง credit rating
ครับ
เราอาจจะบอกว่าเราลง credit rating ตั้งแต่ A ลบขึ้นไปแต่ไม่ได้หมายความว่า A ลบทุกตัวเราจะลงเราก็ไปดูอีกจริงๆอีกทีว่า
อืมอืมอืม
โอเคไหม
อืมอืมความจริงอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าลงทุนแบบสะสมเนี่ยนะคุณพิจารณาแล้วก็สำหรับนักลงทุนหน้าใหม่อะว่าง่าย
ค่ะ อืม
มันก็เป็นก้าวแรกสำหรับในอนาคตคุณจะไปลงทุนในหุ้นนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณลงทุนในกองทุนลักษณะแบบนี้แล้วคุณสนใจอ่านไอ้พวกไส้ในเขาหน่อยนะ
อืม มันจะได้รู้ว่าเขาไปลงอะไรนะ
ว่าเอ๊ะในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาไปลงในอะไรเนี่ยแล้วคุณไปศึกษาหุ้นที่เขาลงใน portfolio เนี่ย
ค่ะ
แล้วบางทีคุณอาจจะไปซื้อแยกต่างหากนะอันนี้ก็เรื่องของคุณและมันเป็นแนวทางแล้วมันทำให้การลงทุนของคุณมันมีเขาเรียกอะไรปัจจัยพื้นฐานรองรับมากขึ้นใช่ไหมฮะ
คือเป็นแนวทางใช่ไหมอืม ค่ะ
อืม
ครับที่คนถามเหมือนกันนะครับ ว่าพอพูดถึงบีสิรินะครับ
อืม อ๋อตัวย่อนี่บีสิริเหรอ
ถามทีม บีสิริแล้วก็ซีจีคนมาถาม
อ๋อ
ดีสิริ CG
ผมวันนั้นผมคุยกับลูกค้าใช่ครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะทีม fund manager นี่เป็นทีมเดียวกับที่บริหารพวกโบแก้วพวกกองทุน RFIT เราบอกเป็นทีมเดียวกันนะครับ
อืมอืมอืม
อืม
อ๋อครับครับอืมอ่ะน่าสนใจมากนะฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอาจจะไปเป็นลูกค้า
ด้วยความยินดีครับ
<laughs> ครับ
ค่ะ
โอเคครับก็ต้องขอบคุณมากครับ
ต้องขอบคุณมากคุณวศินสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ